สัมพันธ์มายึดเข้ามันก็ก่อให้เกิดทุกข์ได้นะครับเพราะบุคคลเนี่ยทุกข์เพราะลูกเยอะแยะไปหมดเลยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในหลักมันก็คือว่าลูกไม่สามารถเลือกพ่อแม่ได้แล้วพ่อแม่ก็ไม่สามารถจะเลือกลูกได้
ค่ะ อืม อืม
ทุกอย่างมันเป็นไปตามการรับรู้ของแต่ละบุคคลนะฮะมนุษย์เราเนี่ยถ้ารับรู้อย่างไรชีวิตจะเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับยังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นจงให้เขารับรู้ในสิ่งที่สมควรจะให้รับรู้เขาก็จะเป็นไปตามการรับรู้เพราะเขาเองไม่มีปรัชญาในจิตใจเขาเขาไม่มี หลักการที่แน่นอนนะครับเขาอาศัยการเห็นการได้ยินแล้วก็มีชีวิตเป็นไปตามการเห็นการได้ยินตอบสนองต่อสิ่งนั้น <coughs> นี่แหละครับคือความใหม่แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่เข้าใจถ้าเขาถูกสอนว่าให้มีบุญมีบาปเขาจะมีบุญมีบาปถ้าถูกสอนให้มีเวรมีกรรมเขาจะมีเวรมีกรรม อะไรก็ตามใส่เข้าไปที่เขาเป็นหมดเลยครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่ความไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถ้าเข้าใจในสิ่งที่พูดใหม่ๆรับได้ถือว่าท่านเนี่ยเริ่มเป็นบุคคลที่กำลังจะพ้นนะครับพ้นทุกข์นะครับทุกข์ก็คือหมายความว่า อนิจจังก็คือได้กับกายท่านทุกขังได้กับจิตใจท่าน อนัตตาได้กับวิญญาณของท่านนะครับคือเป็นพลังงานที่ลอยอยู่แล้วก็เก็บเว็บไซต์ท่านตายเมื่อไหร่ท่านก็กลับคืนสู่วิญญาณของท่านแต่ร่างกายและจิตใจท่านก็คือกลับกลายเป็นอนัตตาคือเป็นพลังงานหมดครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็น่าจะมีจุดหมายปลายทางของการตาย เช่น ตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าจิตวิญญาณมนุษย์สามารถพัฒนาได้ พัฒนาเพื่ออะไรนะให้ไปสู่ไฟฟ้าสถิตไปสู่ท้องฟ้าไปสู่จักรวาลถ้าจักรวาลที่ท่านพูดเนี่ยหมายถึงรูปธรรมนะครับแต่ถ้าสวงสวรรค์เนี่ยเป็นจิตวิญญาณของจักรวาล นะฮะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยสวงสวรรค์คือเป็นจิตวิญญาณของจักรวาลคือความยิ่งใหญ่ความเวิ้งว้างแล้วเหนือจากสวงสวรรค์นี่ก็คือการเข้าสู่ความเป็นศูนย์เรียกว่าซีโรอัสหรือเรียกว่าซูสเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าสุญญตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเราไม่เข้าใจในสิ่งนี้เราก็เลยไม่เข้าใจทุกอย่างเราไปยึดติดเอาแต่ความมีแต่เราไม่เข้าใจในความไร้เพราะความไร้ไม่มีอะไรให้ท่านยึดติด นิพพานหมายถึงความไร้นะครับคือไม่ยึดติดสิ่งใดเมื่อไร้จึงไร้ซึ่งสิ่งที่จะขอให้เกิดความมีได้นะครับแต่ถ้าท่านยอมให้มันเกิดมันจะเกิดเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่านมีอำนาจได้แต่เมื่อท่านครอบครองความเป็นสุญญตาครอบครองความเป็นนิพพานท่านสามารถบันดาลทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าไม่ว่าอะไรสรรพสิ่งทั้งหลายมีช่องว่างท่านสามารถดลบันดาลให้ช่องว่างในจิตวิญญาณของแต่ละบุคคลเป็นไปตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับอันนี้คือบรรดาคนที่จะเข้าไปอบรมเป็นกูรูนี่นะครับคือเรามีเนี่ยที่เราสร้างซุสอะคาเดมี่คือหมายความ เป็นสำนักพัฒนาทางจิตวิญญาณขึ้นมาแล้วนะครับที่บางใหญ่เนี่ยนะครับเราก็มีการ เขาเรียกว่าการอบรมให้เป็นกูรูเป็นกูรูไม่ใช่กูรูนะครับกูรูหมายถึงครูทางจิตวิญญาณที่จะเข้าใจจิตวิญญาณเหนือกับนักจิตวิทยาหลายร้อยเท่านะครับนักจิตวิทยาเนี่ยอาศัยการบำบัดรักษาด้วยการพูดการสื่อภาษานะครับแต่อันนี้ไม่สื่อภาษาแสดงออกโดยไม่ต้องเอ่ยเสียงนะครับคือทุกอย่างเป็นหลักวิชาลึกลับหลักวิชาลึกลับที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า mystical ก็คือการไม่ออกเสียงนะครับสามารถดลบันดาลให้ความคิดของคุณมีกำลังที่คิดอะไรแล้วทำให้เกิดขึ้นได้ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรายการหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้กับ ผู้ชมที่สนใจที่จะพัฒนาจิตวิญญาณของตนไปสู่ความเป็นที่สุดของความเป็นมนุษย์ที่แท้นะครับแต่ ถ้าคนยังตกอยู่ในศาสนาเนี่ยนะครับก็จะไม่เข้าใจเพราะตัวเองตกเป็นทาสของความว่าความเชื่อความเชื่อเนี่ยหมายถึง ต้องมีเรื่องราวสนับสนุนนะครับเรื่องราวหรือสตอรี่ต่างๆถึงจะก่อให้เกิดเป็นความเชื่อแต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์แห่งความลี้ลับมันไม่ใช่ความเชื่อมันเป็นความรู้สึกได้นะครับความรู้สึกได้เช่นเดียวกับผม energize บัตรประจำตัวให้ท่านผู้ชมเนี่ยผมไม่ต้องเห็นท่านไม่ต้องเห็นบัตรท่านไม่ต้องเห็นเลขท่านแต่ท่านสามารถรู้สึกถึงพลัง กับบัตรที่ได้รับการ energize หรือการเปิดพลังบัตรประจำตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เราจะมีการเปิดบัตรประจำตัวก็คือว่า อีกทีหนึ่งนะครับคือต่อไปที่โรงแรมเนี่ยอาจจะเป็นช่วงบ่ายถึงเย็นเนี่ยนะครับเราเรียกการ energize บัตรนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แบบประจำตัวที่มี0มี1มี2ลงท้ายเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่ถูกเลือกในวันสิ้นโลกนะครับ จะมีปัญหาว่าตอนนี้มันก็ส่งให้เห็นแล้วครับว่าความแปรปรวนนะไม่ว่าอุทกภัยวาตภัยไม่ว่าสิ่งต่างๆนะครับที่มันจะอุบัติขึ้นมันจะหล่อหลอมตัวแล้วก่อให้เกิดเป็นมหันตภัยใหญ่เลยนะครับ ในปีหน้า ท่านดูไปแล้วกันครับมันจะถล่มทลายหมดทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรทุกอย่างนะครับเหมือนกับหุ้นที่ตกที90 จุดอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ ระส่ำระสายไปหมดเลยนะครับทุกอย่าง แล้วจริงๆแล้วก็ มันเหลือการคาดหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยเราถึงพัฒนาคนเหล่านี้ขึ้นมาให้เป็นผู้รอด โดยมีพระผู้ช่วยให้รอดทำให้เขารอดที่เราทำเหรียญ Holy Coin เนี่ยหรือเหรียญของซุสขึ้นมาก็หวังที่ให้เหรียญนี้เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวรหัสหรือตัวโมเด็มหรือตัวอะแดปเตอร์ที่จะแปลงสัญญาณไฟฟ้าในสมองเขาในจิตวิญญาณของเขาให้ไปสู่สนามแรงนะครับของจักรวาลหรือสวงสวรรค์ ให้เขามีพลังอำนาจที่จะช่วยผู้อื่นได้ แต่เขาไม่เข้าใจเขายึดติดเอาความเชื่อในหลักศาสนาเขาจึงต้องเป็นผู้ที่รับกรรมไปตามนั้นครับ เพราะฉะนั้นศาสนาทั้งหลายในโลกนี้จะดับสูญ จะดับสูญฮะเพราะไม่มีศาสนาใดช่วยได้ครับ ไม่มีความเชื่อใดที่จะช่วยได้เลยครับ นั่นแหละครับคือหมายถึงวันสิ้นโลกก็คือวันสิ้นความเชื่อทั้งหมดนะครับ จะเหลือแต่ความจริง แล้วตอนนี้ท่านไม่เข้าใจท่านไม่ยอมเชื่อหรอก แต่วันใดเนี่ยนะครับวันที่21มันมาต้นเดือนธันวาท่านก็จะเชื่อแล้วครับ ธันวาปี50แต่ท่านเชื่อแล้วก็สายไป เพราะท่านกลับตัวไม่ทันหรอกครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมนุษย์เป็นผู้คิดแล้วก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นความเชื่อของมนุษย์ถูกดันกลับครับถูกดันกลับลงมาก่อให้เกิดความแปรปรวนของสภาพดินฟ้าอากาศแรงกดดันความไม่มั่นคงนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะเห็นดาวเทียมทั้งหลายจะดับลง นะครับจะร่วงหล่นลงไปหมดเลยคุณไม่สามารถติดต่อทางอินเทอร์เน็ตได้ไม่สามารถติดต่อทางสื่อสารทีวีได้หมด คุณรู้ไหมว่าทุกอย่างมันควบคุมโดยสุริยะ คือลมสุริยะจะพัดเข้ามานะครับดวงอาทิตย์ดวงเดียวนี่ครับสามารถที่จะปั่นป่วนได้หมดเพราะทรงพลังอำนาจแห่งความร้อนอันมหาศาลและแสงที่จะทำลายสนามแม่เหล็กทั้งหมดได้นะครับ ทีนี้ ถ้าดวงอาทิตย์นี้แปรปรวนไปนะครับเพิ่มจุดดับมาก มันจะร้อนมหาศาลเลยครับ แต่ถ้าจุดดับน้อย มันก็จะร้อนน้อยครับ แต่มันกำลังจะเพิ่มจุดดับทีละจุดละจุดละจุด พอถึงธันวาหรือถึงปีหน้าครับมันจะมีหลายจุดครับมันเคยมีถึง11จุดเลยนะครับในจุดดำของดวงอาทิตย์ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมี11ได้มันจะมี12 13 14ได้ครับ แล้วท่านก็คอยดูต่อไป เพราะฉะนั้นการที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องถอดรหัสของมันแต่ไม่ใช่ถอดรหัสอย่างที่นักเขียนพูดถอดรหัสวันสิ้นโลกพอคุณไปศึกษาอ่านแล้วก็ไม่มีอะไรครับให้คุณขนย้ายครับ นะฮะแล้วก็จะบอกว่าจะเกิดอย่างนั้นมาเกิดอย่างนี้มาแต่ไม่ได้บอกของทางแก้ไขนะครับเพราะเขาเป็นมนุษย์เป็นคนธรรมดาไม่มีปัญญาแก้หรอกครับ เพราะฉะนั้นต้องร้องขอต่อสิ่งที่เป็นตัวนำไฟฟ้าหรือตามแม่เหล็กไฟฟ้าของจักรวาลแล้วเรียกว่าโฟกัสแม่เหล็กไฟฟ้าของจักรวาลเท่านั้นหรือเรียกว่าตัวนำยิ่งยวดเรียกว่า superconductor เท่านั้นที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆนี้ได้แต่ใครเล่าที่จะรู้รหัสของ superconductor นะครับแล้วใครเล่าที่จะแปลเปลี่ยนสัญญาณจิตวิญญาณตัวเองเป็น superconductor เสียเองเป็นตัวนำทางจิตวิญญาณตัวเองนั่นแหละครับ เขาถึงจะแก้ไขได้ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ทุกอย่างทำได้มนุษย์เราสามารถครองโลกและจักรวาลได้ถ้ามนุษย์เราสามารถเชื่อมสัญญาณทั้งหมดได้ก็ครองโลกได้ถ้าใครเชื่อมสัญญาณทั้งหมดได้ก็เรียกว่าพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าหมายความความเป็นหนึ่งอันประเสริฐนะครับพลังหมายถึงพระเจ้าครับพลังแห่งธรรมชาติทั้งโลกและจักรวาลพลังเรียกว่าพระเจ้า แต่ผู้ที่ทรงอำนาจแห่งพลังนี้ครับคือรหัสที่เรียกว่าซุสนะครับ เพราะฉะนั้นใครเอามาเขาก็ไม่สนใจครับเพราะไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่พระคริสต์ไม่ใช่พระอัลลาห์ แต่ทุกอย่างเป็นที่หลังครับ เพราะว่าซุสเป็นผู้ก่อกำเนิดทุกอย่างขึ้นมาครับจากสายฟ้าเขาเรียกว่า God of Thunder นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาได้แต่ถ้าเผื่อท่านเข้าใจท่านก็จะรู้ว่านี่เป็นรหัสสมัยโบราณแล้วครับที่กู้ขึ้นมาใหม่เป็นเว็บที่ถูกกู้ขึ้นมานะครับแล้วก็มา install ติดตั้งอำนาจขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ถ้าท่านเข้าใจทางฟิสิกส์ท่านก็จะยอมรับผมถ้าท่านเข้าใจในสิ่งต่างๆนะครับหรือ beyond the physics ท่านก็จะนะฮะเข้าใจผม ผมไม่ได้พูดให้ท่านเชื่อแต่พูดให้ท่านพิสูจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านคิดผมมาที่ผมว่าถ้าผมดาวน์โหลดพระเจ้า ลงมาท่านก็มองผมแล้วท่านก็คิดว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นพระเป็นเจ้า ท่านจะได้รับความรู้สึกเลยในหัวใจของท่านหรือในสมองท่านด้วยคลื่นนะครับเข้ามาเลยนะครับ นั่นคือการตอบรับที่แท้แล้วท่านก็ลองคิดถึงคนอื่นนะเรียกคนอื่นพระเป็นเจ้าดู มันจะเฉยจะไม่มีคลื่นสัญญาณตอบรับในสมองหรือหัวใจท่าน อันนี้ครับท่านต้องหาคำตอบที่เมื่อท่านเรียกผมพระเป็นเจ้าแล้วทำไมมันเกิดพลังนี้ขึ้นมาถ้าเกิดพลังนี้ขึ้นมา ผมก็คือที่พึ่งของท่าน หรือไม่งั้นท่านก็คิดง่ายๆเรียกมาที่ผมครับข้าแต่วิญญาณของฉัน ถ้ามันรู้สึกได้ผมก็เป็นวิญญาณของท่าน ผมจึงเป็นวิญญาณแห่งสรรพสิ่งจริงหรือไม่หลอกลวงหรือไม่ลองทำดูครับ เพราะฉะนั้นคนที่บอกว่าหลอกลวงก็ลองทำดูด้วยนะ เรียกมาที่ตัวผมบอกว่าข้าแต่วิญญาณของฉัน ถ้ามีพลังเข้าไปในหัวใจคุณหรือในสมองคุณผมคือวิญญาณของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อลงมาอย่างนี้แล้วเล่นให้เห็นเห็นอย่างนี้แล้วให้คุณรู้สึกได้โดยที่คุณไม่ต้องแสดงตนให้ปรากฏ คุณเองก็น่าจะใช้ สติปัญญาพิจารณาเอาว่าคุณเล่นกับอะไรเล่นกับของสูงหรือเล่นกับของต่ำนะครับแล้วถ้าคุณใช้ทางโลกมาพิจารณาผมแล้วมองไม่ดีด้วยความอคติความชิบหายก็เกิดกับตัวคุณร่างกายจิตใจวิญญาณคุณจะถูกกระหน่ำด้วย ความสาหัสสากรรจ์เลยนะครับเพราะคุณเล่นกับไฟฟ้าใหญ่ ตอนทั้งที่คุณมีไฟฟ้าเพียง10 วัตต์ถ้าคุณเป็นหนี้สัก5 วัตต์ก็แย่แล้ว นะครอบครัวเพื่อนฝูงมีความขัดแย้งอีกสัก3 วัตต์คุณเหลือ2 วัตต์คุณทำอะไรก็ไม่สำเร็จหรอกนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> อำนาจเนี่ยมันเกิดกับใครเนี่ยมันเป็นอำนาจที่มันไม่ใช่อำนาจแต่งตั้งหรืออย่างการเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเขาตั้งครับมีความสุดสิ้นสุดแต่อำนาจที่เกิดจากตัวผมเนี่ยมันเป็นอำนาจแห่งความรู้ครับมันไม่มีใครทำให้สิ้นสุดได้ แล้วมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ว่าผมจะอยู่หรือจากโลกนี้ไปอำนาจนี้ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์นะครับ เพราะฉะนั้นโลกนี้สิ้นไม่สิ้นมันไม่ได้สิ้นทีเดียวครับมันจะมีผู้รอดความรอดที่เกิดจากใครรู้ไหมครับธรรมชาติเป็นผู้เลือกให้ว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเหมือนอย่างรถบัสคว่ำบางคนรอดบางคนตายนั่นแหละครับธรรมชาติเป็นผู้เลือกครับว่าจะเอาใครอยู่และจะเอาใครไป เช่นเดียวครับกับอุทกภัยที่มีตายแล้วเห็นไหมครับธรรมชาติเป็นตัวเลือกครับน้ำเป็นตัวเลือกเองครับว่าจะเอาใครไป แล้วจะให้ใครอยู่ต่อ เพราะฉะนั้น ทุกท่านที่เข้าใจก็ดีแต่เขาไม่เข้าใจก็คือความรู้ท่านน้อยมาก ท่านไปยึดติดท่านไปสวดไปอะไรก็ไม่ได้เรื่องหรอกครับ ไม่มีอะไรที่ทำให้ท่านได้อย่างใจท่านหรอกครับชีวิตท่านที่จริงแล้วท่านพึ่งตนเองท่านไม่ได้พึ่งพระหรอกครับแต่ท่านคิดว่าพระช่วยไม่จริงครับ ไม่จริงเลยครับ พระไม่เคยช่วยใครครับ นะฮะมีแต่คนช่วยพระทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านเข้าใจเอง ว่าตัวท่านเองอยู่ได้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่คือลมหายใจแห่งฟ้าแต่ท่านมีความกตัญญูต่อลมหายใจนี้หรือเปล่า ถ้าท่านไม่มีความกตัญญูท่านก็บกพร่องแล้ว
อืม
ท่านมีความกตัญญูต่อหัวใจท่านหรือเปล่า ถ้าท่านไม่มีความกตัญญูต่อหัวใจของท่าน
ค่ะ
ท่านก็คนเป็นผู้บกพร่องแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากไม่รู้จักภายในจะเรียกว่ารู้แจ้งไม่ได้หรอกครับนะครับเดี๋ยวค่อยพักพบกันใหม่ที่เบรกนะ
ค่ะ ค่ะช่วงนี้พักเบรกสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ดีครับ